สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทุ่งทองคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่าวทุ่งทองบ่ได้พามากินครับ สิพามาเฮ็ดไข่เค็มครับพี่น้อง อันดับแรกเฮามาล้างไข่เป็ดก่อนครับ ไข่เป็ดนี่บ่ต้องย้านมันแตกนะครับ เอาฝอยขัดหม้อ ฝอยอันสแตนเลสเฮาขัดเลยครับ ขัดให้มันสะอาดครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาต้มน้ำเกลือนะครับ การต้มน้ำเกลือนี่ต้มให้มันละลายแล้วก็ปรุงไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ จะค่อยเอามาเตรียมไว้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไข่เค็ม ไข่เป็ดที่เฮาล้างเรียบร้อยแล้วก็กับน้ำเกลือครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมครับ เฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ล้างแล้วก็เอาฝอยขัดหม้อขัดนะครับ มันจะได้สะอาดขาวๆ งามๆ จังซี้ครับ อันนี้ก็เอาไข่ใส่ในกระปุกที่เฮาเตรียมไว้ครับ ใส่เลยครับ ต่อไปก็เทน้ำใส่ครับ เทน้ำใส่นี่ก็ เทน้ำใส่พอมันท่วมแล้วก็ ต่อไปก็จะค่อยเอาถุงน้ำที่เฮากรอกไว้ นี่ครับ ถุงน้ำเปล่า เอาเต็งไข่ไว้ เพื่อให้มันบ่ลอยนะครับ นี่ครับ อีกม้วนหนึ่งนี่สิเอาใส่โหลน้อยนะครับ เอาใส่โหลน้อยไว้ถ้าเฮ็ดเป็นไข่ดาวนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จะค่อยมาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ว่าสิออกเป็นแบบจั่งใด รอติดตามชมไข่ดาวไข่เค็มนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทุ่งทองก็ขอฝากไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับ เพื่อจะได้มาพ้อคลิปใหม่ๆ ของบ่าวทุ่งทอง คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ